สนับสนุนโดย บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน
สำนักข่าว BBC ได้รายงานว่านายไมค์ลิน นักธุรกิจชื่อดังชาวอังกฤษสายเทคโนโลยี ได้ประสบเหตุเรือยอชต์ล่ม ส่งผลให้สูญหายกลางทะเลพร้อมลูกสาว บริเวณชายฝั่งของเกาะซิซิเลีย ประเทศอิตาลี โดยช่วงเวลาประมาณ 5 นาฬิกาของวันที่ 19 สิงหาคมตามเวลาท้องถิ่น จากคำให้การของพยานเล่าว่าเรือยอชต์ของนายลินเจอกับพายุลูกงวงช้างลูกใหญ่ รวมกับฝนตกหนักและลมกรรโชกแรงทำให้เสากระโดงเรือหัก ส่งผลให้เรือจมลงใต้ท้องทะเล โดยผู้อำนวยการหน่วยคุ้มครองพลเรือนของเกาะซิซิเลียกล่าวว่า เจ้าหน้าที่ยังคงเดินหน้าตามหาผู้สูญหายอย่างต่อเนื่อง ล่าสุดมีการรายงานว่าเจ้าหน้าที่กู้ภัยพบซากเรือจมลึกลงไป 50 เมตรจากระดับผิวน้ำซึ่งเป็นจุดที่เรือจอดทอดสมออยู่ ทั้งยังพบร่างของผู้เสียชีวิตอยู่นอกซากเรือ โดยขณะนี้เจ้าหน้าที่ยังไม่สามารถยืนยันได้ว่าผู้เสียชีวิตดังกล่าวเป็นใคร นายไมค์ลินเป็นนักธุรกิจชื่อดังชาวอังกฤษในวัย 59 ปี บริษัทของเขานั้นประสบความสำเร็จและเติบโตอย่างรวดเร็วในด้านเทคโนโลยี ส่งผลให้นายลินได้รับรางวัลเกียรติยศมากมาย รวมทั้งได้รับเครื่องราชอิสริยาภรณ์ปี 2549 จากควีนอลิซาเบธที่ 2 แห่งราชวงศ์อังกฤษ รวมไปถึงรางวัลการันตีที่ทำให้กลายเป็นราชาซอฟต์แวร์ ต่อมาเขาได้ดำรงตำแหน่งในคณะกรรมการของ BBC และในปี 2544 ได้รับแต่งตั้งเป็นสภาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีของรัฐบาล โดยให้คำแนะนำแก่นายกรัฐมนตรีเดวิดคาเมรอน เกี่ยวกับการพัฒนาด้าน AI อีกด้วย